จัดมาใหม่ ๆ เลยนะครับ Honda New Forza 350 ตัวใหม่ไฟกระพริบเลยนะครับ ดูที่โลโก้สีทองไปนะครับ บ่งบอกความเป็น gen ใหม่ที่คาบเกี่ยวระหว่างช่วง 2021 2022 เลยแล้วกัน คลิปนี้เหมือนจะเป็นคลิปมินิรีวิวแล้วกัน เพราะว่าผมเพิ่งจัดมาสดๆ บอกตามตรงยังไม่ได้ขี่เลย เคยมีโอกาสได้ขี่ในตัว 350 ตัวแรก มีโอกาสได้ไปขี่ที่งาน Motor Expo ตอนนั้นนะครับ คันนี้ยังไม่เคยขี่เดี๋ยวไว้ขี่อะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวทำคลิปลองขี่ทำคลิปรีวิวแบบ full review ให้ชมอีกทีนึง แต่มาพรีวิวกันหน่อยแม่ของมาใหม่มันก็ต้องขิงกันซะหน่อยนะครับ เอามาจอดข้างๆกันกับเจ้าตัว Honda XADV 750 นะครับ อันเนี้ยเอาไว้รถสายซิ่งเดินทางต่างจังหวัดไกลๆ แต่คันนี้โจทย์คือใช้ในเมืองใช้งานแบบไปนู่นไปนี่ไปซื้อของซูเปอร์ทั่วไปนะครับ ด้วยความที่ 350 cc น้อยกว่า 7 ครึ่งก็จริงนะครับ แต่ผมชอบความเป็น Forza คืออะไร โอ้โห ขนของได้มหึมามากๆ คือหมวกกันน็อกเนี่ย ใส่ได้ 2 ใบเต็มใบไม่พอ ยังได้เรื่องตัวของเพิ่มเติมอีกเพราะว่าตัว U-Box มันใหญ่จริงๆอ่ะมันใหญ่มากๆ ผมว่าใหญ่เป็นอันดับต้นๆ ของรถมอเตอร์ไซค์ในตลาดบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คันนี้สบายนะครับ แล้วก็สิ่งที่อันนี้ผมชอบเป็นความส่วนตัวเลยนะครับ ไฟหน้ามันดูหล่อนะ คือเนี่ยกลางวันเนี่ย นี่คือขนาดกลางวันนะครับ มันมี daytime มันมี LED ที่ดูแล้วแบบมันดูสวยนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทก่อน เดี๋ยวแบตจะหมดเอา วิ่งกลางคืนก็ดูออกอะว่าเนี่ยคือ Forza นะ ไฟหน้ามันคือมันหล่ออะมันหล่อมากๆนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ชอบเป็นความส่วนตัวพิเศษเลยคืออะไร นี่ดูชิลสไลด์ไฟฟ้านะครับ แล้วตัวนี้รู้สึกสูงมากเลยนะ สูงเลยอะคือสูงขึ้นมาเกือบจะระดับสายตาผมเลยนะณจุดที่ยกขึ้นมาสูงสุดเนี่ยผมชอบความเป็น Forza คืออะไรตั้งแต่สมัย 300 แล้วคือเนี่ยชิลไฟฟ้าเนี่ย มันไม่เหมือนใครดี คือในตลาดส่วนใหญ่มักจะเป็นอารมณ์แบบ เราต้องค่อยๆขยับนะครับ ทีละล็อกทีละล็อก แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะต้องจอดเพื่อปรับชิลแต่นะตัวเนี้ยคือปลายนิ้วคลิกขณะที่เราขับขี่เดินทางไกลเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ลมมันเลยหัวลมมันแรงเราก็ยกชิลขึ้นมาได้เลย โดยที่ใช้นิ้วโป้งแค่นิ้วเดียวนะครับ และที่ชอบคือหลายรุ่นมักจะเป็นคลิกที่ 1 คลิกที่ 2 คลิกที่ 3 แต่เนี่ยคือมันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า อยู่ตรงไหนก็ได้เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยผมได้เป็น 10 คลิกเลย เอาว่าอยากอยู่ตำแหน่งไหนก็อยู่ตำแหน่งนั้นได้สำหรับชิลนะ มันก็เป็นกิมมิคเท่ๆนะที่แบบ ผมไม่รู้คนอื่นเป็นนะ แต่เวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยแค่กดกดอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการขิงคันข้างๆอ่อนๆ <laughs> ถ้าเขาไม่ได้ขับ Forza เหมือนกันนะครับแม่ก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกอันนี้ชอบส่วนตัวเลยชิลไฟฟ้ามันดูเท่มันดูเรียบหรูล้ำสมัยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้าง อารมณ์คล้ายๆกับของรถยนต์นะครับเนี่ยก็คือพับได้เป็น feel พับได้ของรถยนต์แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยสามารถปรับเป็นจอยในตัวกระจกอีกทีหนึ่งไม่ได้ปรับที่ตัวก้านคือก้านเนี่ยเอาไว้พับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวปรับองศาได้ก็ผมชอบนะคือสไตล์ Forza มันดูเรียบหรูอะ เรียบหรูนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าขาดไม่ได้เลย ขาดไม่ได้นั่นคืออะไร ABS และ Traction Control นะครับ เป็นสิ่งที่ผมว่าพื้นฐานมันต้องมีฮะมันต้องมีนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างช่วงนี้หน้าฝนถนนพร้อมจะลื่นนะครับ พร้อมจะลื่นบางทีมีคราบน้ำมันเนี่ย จังหวะที่เราเบรก ถ้าล้อเสียการกริบหรือว่าเบรกแรงเกินไป ABS มันต้องมีอะระยะเบรกมันสั้นขึ้น แล้วก็นิ่งขึ้น คนเบรกไม่ตกใจนะ มันจะไม่เหมือนรถที่ไม่มี ABS ที่เบรกทีลากยาวเอียดบางทีเป๋เป๋อกำลังจะหยุดละไปลื่นล้มอีกจังหวะหนึ่งจังหวะที่รถมันยังไม่หยุดนี่แหละ แต่พอมัน ABS ตัดคายตัดคายมันก็เป็นจุดที่ผมว่ามันช่วย คือเราอาจจะไม่ได้ใช้เบรก ABS ทุกวันหรือทั้งวันนะครับ แต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ที่ได้ใช้ ผมบอกเลยได้ว่ามันคุ้มมาก ซึ่ง ABS เป็นสิ่งที่สำคัญแหละ อีกจุดหนึ่งคือเรื่องตัว traction control นะครับ 350 ผมว่ากำลังเครื่องยนต์ถามว่าแรงไหมโอเค ถ้าเทียบกับพวกรถ100กว่าซีซีก็ถือว่าแรง แต่โอเคมันก็ไม่ถึงขนาดแรงเหมือนบิ๊กไบค์อย่างพวก7ครึ่งขนาดนั้น แต่ถามว่า 350 traction จำเป็นต้องมีไหม พื้นถนนพื้นอะไรไม่ค่อยกลัว ยังไงมันก็เก็บกำลังมันผมว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ เขาเรียกว่าเปิดคันเร่งแล้วมันลื่นขนาดนั้น แต่นึกภาพไหมเนี่ย ถ้าเราไม่ได้วิ่งอยู่บนพื้นถนนน่ะ พื้นปูนขัดมัน หรือว่าพื้นกระเบื้องนะครับ ผมว่าหลายคนตายน้ำตื้นในพื้นกระเบื้องในบ้านนะครับ วิ่งมาทั่วไทยเพราะว่าถนนมันเป็นกริบมันเป็นยางล้อมันกริบกำลังคือมันไม่ลื่นหรอกยางเราถ้าเกิดไม่ได้แบบหมดสภาพจัดนะครับ มันไม่มีคำว่าลื่นหรอก แต่ จังหวะที่ออกจากบ้านนี่แหละ พื้นกระเบื้องเปิดคันเร่งปรึ๊ดมีน้ำหน่อยปรึ๊ดลื่น ตัว traction control มันก็จะช่วยให้ตัวถ้าเกิดล้อหลังมีการหมุนเร็วกว่าล้อหน้าเมื่อไหร่เซนเซอร์จับได้ว่าล้อมันคือมันเกิดการสลิปอะ ตัวรอบเครื่องก็จะตัดคายตัดคายเพื่อให้รถมัน กลับมาสมดุลเหมือนเดิม มันเป็นฟังก์ชันของรถบิ๊กไบค์อะแต่มีอยู่ใน 350 นะ 350 บางคนก็มองว่า อาจจะยังไม่ใช่บิ๊กไบค์เพราะยังไม่ถึง 400 ซีซีแต่ในความรู้สึกผมว่ามันมีความกลิ่นอายของบิ๊กสกูตเตอร์ก็เรียกว่าบิ๊กไบค์ก็ได้ในความรู้สึกส่วนตัวผมว่ามันก็คือบิ๊กไบค์แล้วนะครับ ตัวโช้คหลังก็เป็นโช้ค สปริงคู่นะครับ ตัวนี้ก็คือผมว่าโช้คเดิมมันก็เหลือๆเลยนะ นุ่มนวลสบายแต่บางคนบอกว่าอารมณ์แบบอยากจะ racing แบบจะแบบซิ่งหรือบรรทุกของเยอะโช้คหลังมันอัปเกรดได้ไม่ใช่ปัญหานะ แต่ส่วนตัวผมว่า กับรถเดิมโอเคแล้วเพราะว่าผมไม่ได้เน้นบรรทุกอะไรมากมาย แล้วก็คนซ้อนไม่ได้ตัวหนักอะไรมากมาย ส่วนใหญ่ขับคนเดียวเป็นส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวขอไปลอง ใช้แบบจริงๆจังๆก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงว่าตัวโช้คหลังมันโอเคไหมนะ แต่ส่วนตัวที่ผมลองเนี่ยวนเล็กๆ สั้นๆแค่นั้นรู้สึกส่วนตัววิ่งในซอยถือว่าโอเค แต่ยังไม่ได้เดินทางไกลทำความเร็วนะครับ ทั้งระบบเบรกหน้าและหลังเป็นระบบดิสเบรกเอาแค่ดิสเบรกอย่างเดียวมันก็ทำให้เบรกอยู่แล้วนะ แต่มี ABS มันทำให้อยู่แล้วนิ่งขึ้นไปอีกนิ่งขึ้นไปอีกนะครับเล็กจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าถือว่ามันเป็นไฮไลท์เลยและเป็นฟังก์ชันที่ผมว่า ถ้าเกิดใครใช้ แล้วชอบแน่นอนนั่นคืออะไรนี่มีสวิตช์เท่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้นะครับ จริงๆ ตัวนี้มันเป็นสวิตช์สำหรับตัวระบบ HSVCS นะครับ Honda Smartphone Voice Control System คือระบบที่ยกมาจาก XADV 7 ครึ่งเลย ผมสามารถสั่งการด้วยเสียงให้โทรออก เปลี่ยนเพลง หรือ Google Map ได้เลย ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยมันจะอยู่ในตัว Forza 350 ตัวท็อปสุดนะครับ ในตัวเนี่ยเอาง่ายตัวโลโก้สีทอง <laughs> ถึงจะมีตัวนี้นะครับ บางทีคนโทรเข้ามาเนี่ย บลูทูธมันจะเตือนเลยว่ามีคนโทรเข้ามาถ้าอยากกดรับ เราก็กดที่ปุ่มนี้เพื่อกดรับ มันเป็นอะไรที่นึกภาพไหมครับว่าเราไม่ต้องละมืออะความที่ อยู่ๆคนโทรเข้ามา เราต้องจอดชิดซ้าย แล้วโทรมันเสียเวลานะครับ เวลาเป็นเงินเป็นทอง เราสามารถกดรับโทรศัพท์แล้วก็ขับขี่ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องละมือ แล้วก็เครื่องตัวนี้ ESP Plus ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนละ ก็ ลื่นเหนียวทนและประหยัดน้ำมัน <laughs> ผมให้นิยามสั้นๆนะครับ ถึกทนมากคือใช้คือลำเดิมอะ ใช้ไปแล้ว แทบจะเรียกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องขับอย่างเดียวนะครับ คือค่อนข้างจะเหนียวจากประสบการณ์ที่มีโอกาสได้ขับ Honda ในหลายๆรุ่นนะครับ แล้วก็พูดถึงความประหยัดน้ำมันเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ว่า เอ๊ะ ตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ในเมืองเลย ใช้งานไปนู่นไปนี่ได้ เพราะว่าอะไร เครื่อง 350 ซีซี ผมว่ากำลังดี อย่าง 7 ครึ่ง โอเค แรง 750 ซีซี 2 สูบมันแรง มันขับมันอยู่แล้ว แต่ก็แลกมาด้วยความที่อัตราการบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณช่วงประมาณ 10 กว่ากิโลลิตรถึง 20 โลลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะถ้าเทียบกับรถยนต์ แต่พอมาเนี้ย 350 ที่กำลังมันผมว่ากำลังที่มันมีให้ใช้ในเมืองกำลังดี มันไม่ได้เหมือนแบบอารมณ์รถเล็กกว่านี้อย่าง100กว่าซีซีที่แบบโอ้โหต้องเปิดปื๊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 ดบางทีเวลาไม่ทันนะครับ 350 ผมว่ากำลังมันเหลือ torque เทิร์กอะไรมันได้ แต่มันก็เป็นอยู่ในช่วงที่ ความประหยัดน้ำมันอะ ผมดูสเปคคร่าวๆอยู่ประมาณได้เกือบ30 กิโลลิตรเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดมากเลยนะ แล้วก็กำลังผมว่ากำลังดีด้วย คืออย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับ รถที่เคยขี่และชอบใช้ประจำเลยก็คือ Forza 300 ในตัวโมเดลเก่าเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ลอง 350 ในตัว gen แรกก็รู้สึกว่าชอบ เลยจัดมาแล้วเดี๋ยว ทำคลิปรีวิวแบบ full review ในคลิปต่อๆไปให้ทุกคนชมแล้วกัน โอเค วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ กับเจ้าตัว Honda Forza 350 และไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ